โลสวัสดีครับ อยู่รายการ จีโอกราฟฟี่ อีกแล้วเว้ยดอไปหาลูกโอเคเล่นไฟโก้อีกแล้วนะฮะไฟเกอร์อีกแล้วแม่งเอ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เออเล่นไป โอเคนะฮะ เอาเลย พี่พี่เคนกันเลย ไม่มีเลย เอ่อ เห็นอะไร แล้วก็ขอให้ด้วยอู้มีเยอะเลยเว้ย สีขาวมีตรงนี้อันหนึ่ง มีสีขาวตรงนี้กับมีสีแดงตรงนี้ อะไรอ่ะ อ่ะอ่ะมัว วะ เห็นปะมีอันเดียวมีอันเดียว มีสีแดงตรงนี้อันเดียวแล้วก็มีสีน้ำเงิน ไม่ไม่มีสีน้ำเงินมีดาว แต่เป็นเศษเสี้ยวของดาว มันคืออะไรวะ ไม่ไทยในถุงคล้ายๆกันเลย <laughs> เฮ้ยมันชิลีอ่ะชิลีอ่ะชิลีอ่ะชิลี ชิลีไหมไม่ไม่ใช่เลย ดูแลแหละจีนไง ผิดผิด จีน โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย มันเยอะจังไหมอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้อะไรเลย มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวแล้วกูดู มีจีน มี วงกลมตรงนี้ สิงคโปร์ ไม่มีสิงคโปร์มันคืออะไรวะ อ่า มันจะนานสิงคโปร์อ่ะ สิงคโปร์ เอาสิงคโปร์โอเค อ่ะอ่ะเล่นอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ โคตรเด็ด ยู เค ยู เค ก็ได้ เป็นโอเคอันนี้รู้เลย อันนี้รู้ แน่ อ่ะอีกอันหนึ่งก็ได้อันที่นานหน่อย ลิเบีย อ่า โอ้โหนี่ง่ายอีกแล้วง่ายอีกแล้วใช่ปะ นั่นไงง่ายแล้ว อันหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ ไม่อย่าไปยินนะเพราะว่าอยู่โคตรไกลเลยแล้วไม่มีแมงมุมด้วย เออ มี อะไรวะนะเอาเห็นแล้ว ง่ายเหรอเนี่ยมันง่ายนะเนี่ย ง่ายต้องเจอยากต้องโดน อังกฤษ มีอังกฤษ อ่าเอาแล้ว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว เฮ้สีแดง ก็ตรงนั้นหนึ่งเดียว ไลบีเรีย เอ้ยมีอันนี้มี ไอ้แถบแถบมี แถบมีแล้วมันคืออะไรอ่ะ มีสีแดงแถบแถบ มาเลเซีย มาเลเซีย มี มีแถบตรงดวงอาทิตย์อันหนึ่ง เฮ้ย ออสเตรียอ่ะ ไม่มีเนี่ย ไอ้มีมีว่ะ เอาแล้ว โอ้ยนี่มีเยอะเลย อาหาย มีสีเหลือง มีสีแดงแล้วก็มีสี เขียวไม่มีสีขาว อ่า อะไรวะเนี่ย ว้าว โอ้ย god ว่ามันอันเดียวกันนะ เกมกี่อันแล้วเนี่ย กี่อันแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนี่หกแล้วไอ้สี่ยอมแพ้แล้ว ลิเบียส่งไปยังลิเบียไม่มี มีป่ะ เดิม มันคืออะไรอ่ะมันจะจำชื่อไม่ได้แล้วไอ้ชิ ไอ้ชิบหายเอ้ย รวมก็ได้สัตว์ กีบอัพดิ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อืมโอเค โอเคจบให้แหละสัตว์